เฮ้ยคือแสบแท้์แฮร์จะไหนห้สิ่งดียกินอีกไปติล่ะบ้านเสาพ่อยายห้าสิบเฮียไหนกินโอเคบ้านเสาหัวห้าสิบพากันไปชาเขาด้นบอหมอดนดอกนี่พ่อใยายมูผมอยากจะมาเรียนสู่ต้มป้าพ่อใหญ่ญาติเรื่องโรคหลานอันนี้ต้มป้าลูกหลานเริ่มต้นต้อนคอไฝก่อนอันตอนที่สองเขาก็ไปหาหม้อใส่น้า เรื่องวัตถุดิบกดอกใส่พอดีบักซี่ก็ซอยเหล่องสายตาลำเดิมเสื้ออย่าลือมในเสื้อขั้นตอนที่สามเขาตกไปหาป้าแล้วก็คั่วป้ามาใส่หมอไให้ได้ไม่ใช่ฝังที่ตัวนึงเขาเอาอะไรนี่ไอ้สุ้ข้ามกจับเลยจับจับเห็นนี่ไหรจับนี่นี่อะไมันติปากมือเ้าเก่งกับว่าสงย่าน ขันต้มป้าขันมุมีอาหารสั่นสูงสูงม,ม,มันบ่อแทบคือไข่โมเดอ ก็เขาไปตุ้มอยูบานเด้อความผักความแพงความสามะคีตลูกบ้านมาตัมี่ปินโตบันก้อย